กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาเลี้ยงงัวครับ FC เป็นผู้ที่ฝันดีฝันแม่นครับต้องตามด่วนเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ FC เป็นผีเจ้าที่ครับผีเจ้าที่ผู้เก่าล่ะครับเคยบอกเลขถูกมาแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิอีกแล้วครับ FC บ่ให้พลาดว่าซั่นครับบ่ให้พิวเลยสิให้เด็ดๆจ๊ะๆจังๆครับดึงขาบอกเลขตาเลี้ยงงัวเนาะสิเป็นตัวไหนครับนี่พร้อมแล้วนั่งท่าอยู่นี่แหละครับมารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับตาเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเลี้ยงวัวสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
มาตาม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ด่วนเนาะครับ อู้เฮียนเนาะครับคุณตาเนาะ
โอ้คักหลายเว้ยผีตัวนี้
บ่ยอมเลยเนาะครับเนาะ
ผีอยู่เลาะมูลมันไปเคยไปเลี้ยงงัว้
โอ ยผีหิมมูลครับผมเจ้าที่แข็งในแถวนั้นครับ
อู้แข็งหลายมาเลยมาดึงขาไว้นอนนอนเล่นอยู่กดว่า
นอนอยู่
แม่นนอนเล่นแล้วเลยนอนหลับนะ
อืม นอนอยู่แค่นี้ล่ะบ่ครับ
แม่น
อืมครับผม
บาดนี้ก็เลยมาดึงขายกยกยกบาดนี้พอโบขึ้นพ่อใหญ่นี่นะตานี่ก็เลยพอโบขึ้นอ้าว
ครับ ครับ
ไปจังไหนตัว มาเล่นน้ำนี่ล่ะเราว่า
โอ้ยมาเล่นนำ
โอ้ย เจ้าอยู่หิมมูลนั่นเลยเนาะตัวเดียวว่า
ครับ
แม่นตา มันว่านะ
ครับ
แล้วว่านี่ก็เลยว่า ไปจังไหนมาจังไหนมาเล่นน้ำนี่แหล้วเราว่า
ครับ
ผีตัวนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าคนเฒ่าเจอไปละ
อืมเฒ่าเติบแล้ว
เฒ่านี่เคยมาบอกเด็กตาถืออยู่ไร
อืมครับ
บาดนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาเรื่องทุกข์เรื่องสุขนี่แหละเนาะ
อืม
อยู่จังไรกินจังไรข่อยก็อยู่หันแล้วว่าซั่น
อืม
ตาก็ยังไปเลี้ยงงัวอยู่บ้านข่อยอยู่นี่เราว่า
ครับ อืม
โอ้หิมมูลบ่อนตาไปเลี้ยงงัวนั่นบ่เลยว่า
ครับ
แม่นโอ้หายหลายเว้ยเพิ่นนี่แต่ว่าก็เว้าดีอยู่ดอกแนมเบิ่งคือจังคนกินเหล้านี่นะคือจังเมาเหล้ามา
อืม ครับ ครับอืมเมาเหล้ามา
เว้าบ่โลกโปกเปก
ครับ
บ่โลกโปกเปกว่าซั่นซะ
ครับอืม
บัดเทื่อนี่ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาเรื่องทุกข์เรื่องยากนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ข่อยก็ทุกข์คือกันได้พ่อใหญ่ตัวเลยว่าก็ใครตัวเจ้ามีบ้านมีเฮือนแล้วว่า
ครับ
แต่ว่าข่อยนั่นติมีเฮือนก็เฮือนห่างๆว่าซั่น
โอ้
เฮือนเพ่ๆว่าซั่นปีหนึงนั่นน้ำมาท่วมบ้านข่อยตัวพ่อใหญ่ว่าซั่น
ครับ ครับ
เราว่า
ครับผม
โอ้ท่วมบ้านเจ้าอยู่บ่ท่วมอยู่เพิ่นว่านะ
ครับ
บ้านนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาเราเลยว่าพ่อใหญ่อันซื้อเลขถูกบ่เคยซื้อเลขบ่เราว่าเคยอยู่แล้วเขามาบอกลางเทื่อก็ถูกลางเทื่อก็บ่ถูกทั้งพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
ซื้อนำเขาลางเทื่อก็บ่ถูกเสียเงินไปซื่อๆซื้อเบิ่งแหน่เด้อเลขข่อยเราว่าตัวไหน ทางพ่อใหญ่นี่ว่า
ครับ
50แล้วว่า
50โอ้ครับ
50มีตัวเดียวนี่บ่50ตัวเดียวนี่บ่
อืม
ตัวเดียวว่าซั่น
ครับโอ้เพิ่นให้ตัวเดียวเนาะ
คันพ่อใหญ่ซื้อถูก อย่าลืมไปเฮ็ดบ้านให้ข้อยเด้อแล้วว่า
โอ้น้ำท่วมบ้านเพิ่นเนาะ
น้ำท่วมบ้านหลังบ่ใหญ่เก่าหรอกพ่อใหญ่
ครับ
มันว่า ผีตัวนั้นนะ
อ้าวครับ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 
บาดนี้ก็เลยคุยกันไปหนีจากเด็กไปแล้วบาดนี้
ครับ
โอ้ คิดอยากกินเหล้าเว้ยมัน เราว่า
ครับครับ
สิไปแก้เหล้าก่อนพ่อใหญ่ว่า
อืม
ปัดโธ่เรากินเหล้าตัวเฒ่าปานนี้ว่า
ครับ
พุ่นเด้อล้านห้าค่าพ่อใหญ่เลยว่านะ
โอ้ครับ
พุ่นย่างไปพุ่น ป่านนี้ก็เลยย่างออกไป แล้วสิย่างไปทางตะเวนตกบ่แม่นบ่มีทางนั้น
อืม
ไปทางพี่ทางตะเวนออกพี่ร้านค้าตัวเลยว่า
ครับ
ร้านค้ามันอยู่ตะเวนออกนะ
ครับ
บาดนี้ก็เราก็เลยไป พ่อใหญ่ก็เลย หัววุบขึ้นมา
ครับ
โอ้กูฝันตัวนี่ว่ะ ฝันกลางเว้นเลยนี่
ฝันกลางเว้นนอนอยู่นี่ล่ะเนาะ
นอนอยู่กลางบ้านนี่ติ
ครับ
โอ้ว่าเขามาบอกเด็กกูละตัวนี่ว่ะ
ครับ
50แล้วว่ะ
50เม็ดเดียวเลย
หมวดก้อนนั่นเขาก็มาบอกอยู่ได้แต่ว่าคนละคน
โอ้ตัวเป็นคลิปแรกบ่ครับ
แม่นหมวดก้อนนั่นเขามาบอก172
172
กับ 84 คือเขาบอก
กับ 84 ตัวนี้เป็นผีนาเนาะครับ
ตัวนี้เป็นผีหน้า
ผีนาเป็นคลิปแรกครับ FC เนาะ
ตัวนี้เป็นผีหิมมูน
50นี่ผีหิมโมน
ผีอยู่เลาะมูน
ครับ
เลาะน้ำบอกง่ายๆ
อืม ครับ ผีเดี๋ยวบ่ต้องจับครับตาเลี้ยงงัวบ่ต้องจับครับนี่ เดี๋ยวสิให้ตัว FC เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้ผีหิมมูลนี่
เท่านี้ล่ะ
แข็งเนาะ
ผู้แข็งหลายมาเพิ่นมาดึงขาเลย
แนวไปเลี้ยงบ้านเนาะครับเนาะโอ้ไปเลี้ยงงัว ดึงขาเลย
มาดึงขาพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อผู้โบขึ้นว่า
ครับ
ไปจังไดโตก็ว่าไปจังไหนมาจังไหนมาเด่นนี่เด้แล้วว่า
อืม ครับ
เราบอกจังซี่
ครับ
พ่อใหญ่ก็ถือใจซื่อก็เลยคุยกันไปนะ
ครับผม
เรื่องสุขเรื่องทุกข์เจ้าอยู่บ้านไหนเอ้าพ่อใหญ่ก็ยัง เคยไปบ้านตาอยู่นี่
ครับ
มันว่านะ
ครับ
พ่อใหญ่ก็เคยไปบ้านข่อยอยู่นี่มันว่านะ
อืมเพิ่นอยากได้บ้านอยากได้กินของเซ่นเหล้าไหไก่โตเนาะ
เรานั่นเพิ่นบ่ว่า
ครับ
เพิ่นอยากได้แต่บ้านเพิ่นว่า
โอ้อยากได้แต่บ้าน
อยากได้บ้าน
หม้องอยู่
น้ำท่วมบ้านเพิ่นปีหนึ่งเพิ่นว่า
อืมครับๆๆ ครับ
จังซี่
ครับ
ซื้อเอาพ่อใหญ่เด้50แล้วว่า
อืม50เนาะ
คันถูกล่ะ ไปสร้างบ้านให้แน่แล้วว่าไปเฮ็ดบ้านให้แน่
ครับ
หลังบ่ใหญ่ก็เอาหรอก
ครับ
เราว่าจังซี่นะ
อ้าวลองเบิ่งครับกับตาเลี้ยงงัวของเรา เนาะครับจั่งใดอีกครับบาดนี้คุณตา
เราก็ไปหนีเลยไปซื้อเหล้ากินก่อนอยากเหล้าเราว่า
กินถอนเลยครับเออ
เราก็ไปเลย
ครับ
ไปแล้วว่านี่เราสิแว่ไปที่มันตกตานั่นเอื้อนใส่ว่าพี่ร้านค้าอยู่ข้างตะเวนออกพี่บ่มีทั้งนั้น
ครับ
เราก็ไปเลย
ไปเลยโอ้
ไปเลยตากับหูเมื่อเกิด
อืม
โอ้ว่าฝันกลางเว้นก็มีผีตัวนี่ว่า
ครับ
เท่านี้ล่ะบ่าวแอมความฝันก็ได้
แนวไปเลี้ยงงัวเนาะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ล่ะครับนำมาบอกเลขเคยถูกเนาะคุณตาเนาะ
เคยถืกอยู่
ครับ เอางวดนี้แนวทางครับคันถามมักตัวเลขชุดนี้ของคุณตาเลี้ยงงัวเอาไว้แคปหน้าจอเลยครับเนาะขอบคุณครับตาเลี้ยงงัวคร
ครัับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ยันเพิ่งไปไส FC ครับยันเพิ่งไปไสครับนี่ครับ ตัวเลขของตาเลี้ยงงัวของเฮาครับ FC คลิปแรกครับ172 172ให้ตัดเลนครับเลข2ตัวนี่เป็น84อันนี้เป็นผีหน้าเด้อครับ FC ผีหน้าครับมาล่าสุดก็คือ50เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยากได้บ้านครับน้ำท่วมครับโอ้ตาสีโตนเนาะครับเนาะเอาขอให้มีโชคใหญ่ครับพอสิได้สร้างบ้านให้เนาะครับ FC งวดนี้ขอให้มีโชคถูกรางวัลที่1เนาะครับมื้อนี้ครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ